สวัสดีครับสำหรับซีรีส์เพิ่มผลลัพธ์ทางธุรกิจด้วยทักษะ HRBP Increase Your Business Impact with Your HRBP Skill นะครับตอนนี้เราก็ อยู่กับผมนะครับแชมเปี้ยนสิทธิศักดิ์ทองพิลานะครับ จบปริญญาโท เอ็ม บี เอ เอช อาร์ เอ็ม จากธรรมศาสตร์ Business School นะครับแล้วก็เป็นผู้บริหารงานด้าน เอช อาร์ มามากกว่า สิบห้า ปี ในงาน เอช อาร์ ทุกฟังก์ชันนะครับรวมถึง งาน HRBP ด้วยนะครับทั้งในบริษัทข้ามชาติ บริษัทไทย แล้วก็สตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ยังเป็นวิทยากรให้กับหลากหลายองค์กรในเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรบุคคล และก็การสื่อสารในองค์กรนะครับสำหรับตอนนี้นะฮะเราอยู่กันใน อี พี ที่สอง ของซีรีส์นี้แล้วนะครับซึ่งก็คือ Application of Strategic HRBP in People Development นะครับการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์อย่างมีกลยุทธ์นะครับแล้วก็เน้นเฉพาะสำหรับ HRBP เลยนะฮะใน episode นี้นะครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยไป เรียนรู้ทำความเข้าใจว่าการที่เราจะเป็น Strategic HRBP นั้นเราต้องเป็นอย่างไร และมีวิธีการจัดการรับมือกับ situation ต่างๆ อย่างไรนะครับ HRBP เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องทำงานอย่างมีกลยุทธ์นะร่วมกับผู้นำธุรกิจในองค์กร มีหน้าที่ที่จะต้องให้คำปรึกษา ปรับแผนเรื่องของคนเนี่ยให้เหมาะกับเป้าหมายธุรกิจ แล้วก็สนับสนุนการเปลี่ยนแปลงในองค์กรเนี่ยเพื่อความสำเร็จของธุรกิจโดยรวมนะฮะนี่คือความจำเป็นที่ HRBP เนี่ยจะต้องมีนะครับแต่ว่า ในความจำเป็นนี้ก็มีความท้าทายหรือ challenge เกิดขึ้นก็คือเรื่องของ HRBP ในหลาย ๆ องค์กรนะครับยังขาดการเชื่อมโยงกับเป้าหมายธุรกิจ เพราะว่าไม่รู้จะต้องทำยังไง นะฮะแล้วก็ปัญหาของภาระงานนะครับในการจัดการเอกสารแล้วก็งานแอดมินต่างๆ ที่มารุมเร้าจนไม่มีเวลาไปทำงานที่มันเป็นเชิงกลยุทธ์นะครับแล้วก็ความสามารถในการใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำงาน ที่จะทำให้ HRBP นั้นมีเวลาไปโฟกัสกับงานที่เป็น strategy มากขึ้นนั่นเองนะครับ คอร์สนี้นะครับก็จะเป็นคอร์สการบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์อย่างมีกลยุทธ์นะครับสำหรับ HRBP โดยเฉพาะเลยนะฮะก็จะช่วยให้สามารถ วิเคราะห์สาเหตุปัญหา ฝ่ายธุรกิจขององค์กรได้นะฮะสามารถที่จะวางแผนกลยุทธ์ด้านการทรัพยากรมนุษย์ได้ แล้วก็ผมก็จะพาไปแนะนำเทคโนโลยีต่างๆนะครับที่จะสามารถมาช่วยให้การทำงานในบทบาท HRBP ของคุณนั้นง่ายสะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ คอร์สนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ ไม่ใช่เฉพาะ เอช อาร์ เท่านั้น จริงๆ คอร์สนี้เหมาะสำหรับ CEO Head of People General Manager ที่ท่านอาจกำลังใช้ HRBP หรือทีม เอช อาร์ ของท่านเนี่ยผิดวัตถุประสงค์ Management Level หรือผู้บริหารที่กำลังพบกับปัญหาพนักงานทำงานไม่ตอบโจทย์ เอช อาร์ ที่อยากปรับการทำงานจาก เอช อาร์ Functional ทั่วไปเนี่ยมาเป็น เอช อาร์ Business Partner นะ HRBP นะครับที่ยังขาด Know-how ในการวางแผนกลยุทธ์ เพื่อทำให้องค์กรเนี่ยพัฒนาไปสู่ทิศทางที่เหมาะสมนะ HRBP เองที่ยังพบกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงในองค์กร และไม่รู้ว่าจะจัดการกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรนะฮะรวมถึงบุคคลทั่วไปครับนักเรียนนักศึกษา หรือผู้ที่สนใจที่จะมาทำงานในสายงานของ HRBP ข้อแนะนำในการเริ่มเรียนคอร์สนี้นะครับ คอร์สนี้เนี่ยแนะนำให้ทุกท่านเนี่ยมีประสบการณ์ในการทำงานอย่างน้อย สามถึงห้า ปีนะครับ หรือว่าถ้าท่านไม่มีประสบการณ์ เอช อาร์ ท่านสามารถที่จะเรียนคอร์สพัฒนา เอช อาร์ สู่บทบาทพันธมิตรทางธุรกิจใน อี พี หนึ่ง แล้วก็มาเริ่มเรียนคอร์สนี้นะครับ ภาพรวมของคอร์สนี้นะครับจะมีทั้งหมด หก chapter ด้วยกันนะฮะ chapter ที่ หนึ่ง Introduction to Strategic HRBP and Organization Problem Analysis Chapter ที่ สอง ครับ Developing Target Solution and Strategic People Development Plan Chapter ที่ สาม Leveraging Technology in HRBP Chapter ที่ สี่ ครับ Data Driven เอช อาร์ Decision Making Chapter ที่ ห้า ครับ Tools and Techniques for People Development และ Chapter ที่ หก ครับ Conclusion ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ก็ไปพบกับ Chapter ที่ หนึ่ง ได้เลยครับ